เมนูของเราวันนี้ก็คือ ไม่ทำละไปดีกว่า
เดี๋ยวกลับมาก่อน
อ๋อกลับมาก่อนโอเคโอเค
กลับมาก่อนกลับมาทำกับข้าวก่อน
เมนูของเราวันนี้จะเป็นของหวานฉบับคนขี้คร้านขี้คร้านของเราอีกแล้วนะจ๊ะ คนขี้คร้านประจำปี 2025 ว่ามันข่อยละยืนหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเครื่องกับบ่ครบอีหยังกับบ่ครบแต่กะยาเถาะเฮ็ดไปเถาะกินไปเถาะเนาะบ่ต้องเถียง มาเริ่มเลยค่ะ วันนี้เราจะมาบวชฟักทองกันนะคะคอนนี่ ขอสู้หมดจริงจังจริงจัง <laughs> มาน้ำเดือดแล้ว อันนี้คือจริงจังแล้วเด้อันนี้คือจริงจังแล้วจริงจังก็เล่นเท่ากับจริงจัง <laughs> มาน้ำเดือดแล้วนะคะเฮากะสิว่า ต้ม เฮากะสิมาใส่เกลือก่อนอันนี้มื้อนี้เฮาบ่มีใบเตยค่ะทุกคนค่ะคอยหาอ้อมถีบอ้อมแดนหาจนวิ่นกับบ่มีค่ะ ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราอยู่แล้วนะคะห่วยห่วยห่วยเปิดยากแท้เมื่อย โอ้ยบอกกับท่านใส่เกลือลงไปก่อนอันดับแรก นิดนึง แล้วเราก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะเฮาสิมีน้ำตาลสองแบบแต่ว่าเฮาใส่อันนี้ก่อน เราจะถ้าเกิดว่าอันนี้มันบ่ทันได้หวานมากเพราะเฮาก็สิว่าเติมตัวนี้โอเคโอเค รู้สึกว่าจะใส่หมดเลยบ่เพื่อหวาน สอง สาม อ่ะหมดเลย
<laughs> แล้วสินับให้ยัง
<laughs> อ่ะนี่หมดเลยเดี๋ยวเฮาสิมาแกะน้ำตาลไว้เพื่อก่อนเดี๋ยวเปล่าเด้อ เตรียมของเตรียมหยังก็ว่าท่านเตรียมน้ำมูอยู่โอ้ยเนาะนี่อันนี้เป็นน้ำตาลทรายขาวใส่ผสมกันไปโลดเพราะว่าเฮากับบ่มีน้ำตาลเครื่องหยังกะ น้ำตาลมะพร้าวเฮากับบ่มีอีกเพราะว่าเฮาขี้คร้าน <laughs> ได้ฉายาคนขี้คร้านมากก็คือแบบนี้นี่เองเพราะว่าความขี้คร้านของจริงนะคะ เดี๋ยวแกะก่อนเด้อ แกะได้ไดวะ อันนี้แกะไว้เผื่อนะคะ โอ้ลืมบอกว่าระหว่างนี้เฮาก็ต้องโคลี่น้ำตาลนะทุกคนบ่ให้มันไหม้เด้อ เดี๋ยวน้ำตาลมันสิไหม้นะคะ นี่ เราจะกินแบบว่าไม่หวานมากเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนน้ำตาลละลายแล้ว ชิมก่อนหน่อยนึงจะได้เติมหรือไม่ได้เติม โอ้ย หวานหวานหวานโอเคแล้วโอเคแล้วไม่ต้องเติม <laughs> มันหาแกะเลย <laughs> มาทีนี้เฮาก็จะเอาตัวเนี้ยลงไปต้มคู่กับน้ำตาลเลยค่ะ เพื่อว่าให้มันแบบ อหย่างกระซังมันเถอะนะคะ มาใส่ลงไป นี่ น้ำต้องเดือดเดือดด้วยค่ะ นี่ใส่ลงไป นี่นะคะนะคะนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยยังไม่เสร็จนะทุกคนถ้ากับต้องต้มไว้ก่อนให้มันไปเปื่อยให้มันไปเปื่อยก่อนมาปิดฝาไว้แล้วก็รอไปนั่งสวยๆทำเล็บรอเลยค่ะ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวห้าสิเอาหม้อขึ้นมา ปรุงหม้อปรุงหม้อ นี่เดี๋ยวเราจะมาวางไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ยทุกคนค่ะ ลมแรงมากเลยอยากจะบอกนะคะข่อยฮ้องจะว่าได้ยินสามบ้านแปดบ้านพู้นนะมื้อนี้ เออ เป็นอะไรที่แบบเป็นคลิปที่ลมแรง เออ <laughs> บ่มีหยังบอก ไม่มีอะไรพูด ไม่มีอะไรเล่น มา ต่อไปเราจะเป็นขั้นตอนการซิมนะคะ นี่ เบิ่งถ้วย เบิ่งถ้วยกับอันนี้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะมาซิมนะทุกคน เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตตักก่อน มาดูก่อนไหมอะ อยากดูไหม ไม่ต้องดูหรอก <laughs> เดี๋ยวสิตักให้เบิ่ง นี่ อันนี้คือเราชิมเป็นที่เรียบร้อย ซิมแต่น้ำมันน่ะเนี่ย ว่ามันโอเคนะคะ นี่ อย่างนี้เลยนะจ๊ะ เอาน้ำแค่นี้ก่อน ต่อไปเราก็จะเอากะทิลงไปเทใส่เลย เอ้ย ฮ้อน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 ขาเมีย นี่ กะทิของเฮา เทใส่ไปเลย ลมกะแรงแรง นี่ค่ะ กะทิตามใจชอบ ส่วนตัวก็ชอบกินกะทิแบบว่าเทสดๆอย่างนี้เลย แบบว่าบ่ได้เอียงเกาะ บ่ได้เฮ็ดใส่กัน เออ บ่ได้เฮ็ดใส่กัน เดี๋ยวเอาช้อนสวยก่อนนะ ต้องมีช้อนสวยประจำตำแหน่งนะ นี่ทุกคน อ่ะ ตักแมงสิละ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวสิซิมให้ทุกคนเบิ่งก่อน ชิมดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ระวังร้อนนะทุกคน ระวังมันลวกปากนะ มันจะร้องเอะนะทุกคนนะ โอ๊ย ลมกะแฮงโพด สิกินกะพัดเข้าปากอยู่ก็ได้ สุดยอด
อร่อย
อร่อยชัวร์ <laughs> ไป ไปซ่อย
ไป
ไปซ่อยกันเลยไป เต้น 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 อารมณ์ดี อารมณ์ดี